สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับเพราะว่าผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกมมือถือญี่ปุ่นชื่อเกม Alterna ไม่ใช่ Athena นะครับ Alterna Magic นะครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมใช้คำว่า Alterna แทนที่จะใช้คำว่า Athena นะฮะ ก็ตัวเกมจะเป็นแนวแบบ อาร์ พี จี นั่นแหละ แต่การต่อสู้เนี่ยจะเป็น Turn Base ซึ่งซึ่งการสั่งการของเกมนี้คือการ เล่นแนวคล้ายๆ puzzle อ่ะ เออ ก็คือเราทำให้ผลึกมันเรียงกัน สาม อันขึ้นไปนะครับ ซึ่งผลึกไม่ได้มีหลายธาตุถูกไหมเออ แล้วแต่ละธาตุที่ที่มีเนี่ยมันก็จะแปลเปลี่ยนไปเป็น skill บ้างเอยพลังโจมตีบ้างเอยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เรียกได้ว่าทำเอา สาม ระบบเนี่ยอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็คือ อาร์ พี จี Turn Base แล้วก็ Puzzle อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยมาผสมอย่างได้อย่างลงตัวเลยนะครับ เอาละเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ หน้าจอหน้าตาก็เจอสาวๆก่อนเลยฮะ Alterna Magic นะครับ เมนูนี้นะคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะ เป็นเมนูของการย้ายเครื่องนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดมี ไอ ดี แล้วก็มาใส่ที่นี่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย เราจะต้องทำการเล่นไปก่อน แล้วเฮ้ยอยากจะย้ายเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไปสร้างรหัสในเกม ซึ่งในเกมเนี่ยการสร้างรหัสส่วนใหญ่แทบจะทุกเกมเลยของมือถือญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ใน option ของเกมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกัน แต่ขั้นตอนการใส่เมื่อเราย้ายเครื่องแล้วเนี่ยคือตรงนี้นะครับเนี่ยพูดทุกคลิปเลยเรื่องนี้นะฮะ เริ่มเลยสตาร์ทต่อนะครับ
ゲームスタート。
ก็เออยังไม่ได้ไปดูเลยว่าใช้เนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เนื้อที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูใต้คลิปแล้วกันเนาะอันนี้เขาบอกเป็น opening battle ครับ ก็คือเขาจะ เป็นเนื้อเรื่องอะนะครับ สามารถ skip ได้ถ้าขี้เกียจดูนะครับ คือตอนนี้คือแต่ละแต่ละฝ่ายเนี่ยก็โจมตีกันอยู่นะฮะ <laughs> ขอ skip แล้วกันนะครับ ไม่ไม่อยากดูเนื้อเรื่อง
光は私と共に。
นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่เป็นบทคุยแล้วก็เลื่อน rune ตีกันปุงปังปุงปังเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องซึ่งเราไม่ไม่อ่านอยู่แล้วครับ เอาล่ะมาถึงก็จะให้เลือกอาชีพ ห้า สายนะครับ อันแรกคือ Paladin ที่เห็นอยู่นี้นะฮะ ต่อมาคือ Warlock นะครับ
後悔するなよ。
อ่าต่อมาคือ
魔法は
Mage นะครับ Mage
光をくれます。
นะครับ Mage อันนี้ <laughs> จะเป็น mermaid หรือ mage นักเวทก็ก็ได้ทั้งคู่นะ <laughs> อันนี้เหมือนกับเป็น Druid อ่ะเออเนี่ย
お待たせしました。
Druid นะฮะอันนี้ใช่ mage ปะเนี่ย เออนี่ mage mage ฮะนี่
魔法は
Druid นะฮะก็คือพวก
光をくれます。
fairy พวกเกี่ยวกับ อ่าที่ใช้เวทมนต์เหมือนกันแต่เป็นแบบพวกอ่าธรรมชาติอ่ะแต่ถ้าเป็น mage เนี่ยส่วนใหญ่จะแบบ
お待たせしました。
อันนี้พูดพูดพูดถึงทั่วไปนะ ถ้าเป็น mage เนี่ยจะหมายแบบใช้เวทมนต์ดำอะไรอย่างงี้นะฮะ
光をくれます。
อันสุดท้ายก็เป็น witch นะครับ witch นี่ก็คือแม่มดนั่นแหละ
素敵な実験材料。
นะแม่มดก็จริง ๆ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่แบบเล่น เล่นแร่แปรธาตุอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขี่ไม้กงไม้กวาดอะไรเงี้ยนะอ่า witch นะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เขียนว่า witch นะฮะเขาเขียนว่าอะไรไม่รู้นะ day อ่านอ่านยากเหลือเกินนะฮะตัวอักษรมัน ช่างมาแล้วกันตัวอักษรมันอ่านยากเหลือเกินนะครับ ก็จริงๆจะมีบอก
光は私と共に。
อ่าลักษณะนะครับ ทั่วไปของของอ่าตัวละครแต่ละตัวละครด้วยนะ ซึ่ง คือจริง ๆ มันเป็น starter ห้าตัวเนี่ย มันเป็นตัวละครหลักส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้
後悔お待たせしました。私と共に。
เก่งแบบอะไรกันห่างเยอะเยอะแยะอะไรขนาดนั้นไม่มีนะฮะ ตัวละครหลักที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นตัวนี้นะครับพาลาดินนะครับ อืม
後悔するなよ。お待たせしました。
ไม่รู้จะเลือกใครแล้วอ่ะพอไม่เลือกพาลาดิน
光は
พาลาดินนี่เบอร์หนึ่ง
私と共に。
มันก็ mage แล้วกันนะใส่ชื่ออะไรครับไม่แน่ใจว่าใส่ซ้ำได้เปล่า
光をくれます。
ใส่เลย Shorty นะฮะไม่มีอ่าใส่ไปแล้วนะฮะโอเคเห็นชื่อนะ Shorty อ่า เรียบร้อยนะอันนี้เราเล่นเล่น mage นะครับ เป็นนักเวท
魔法は
อ่านี่คือเขาก็จะสอนตลอดนะฮะ อย่างเช่นตัวอย่างก็คืออ่าถ้าเราเลื่อนได้ rune ดาบเนี่ยจะจะเป็นการสั่งให้ตัวละครหลักโจมตีนะครับเดี๋ยวมันจะมีการ์ดด้วยเนี่ยแถวในพวกนี้เป็นการ์ดนะครับ ถ้าเป็นอ่าการทำลายผลึกก็คือแค่เลื่อน มันจะเลื่อนได้แค่ช่องข้างๆเท่านั้นนะฮะมันจะเลื่อนให้เป็นสามช่องขึ้นไปนะครับ อ่าตัวอย่างนี่เห็นไหมแค่นี้แหละ ก็จะตัวละครหลักก็จะโจมตีนะครับ อ่าอันนี้ก็สอนนู่นนั่นนี่นะฮะ จริงๆมันจะผัดกันคนละ turn ยกเว้น ยกเว้นอ๋อเรา ผมไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันถูกต้องหรือเปล่า แต่เวลาที่ผมเล่นน่ะ ถ้าผมเลื่อน rune
力。
ได้สี่อันติดกันนะ ผมจะได้เล่นต่ออีก turn หนึ่งนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเป็นหรือเปล่า แต่ผมเป็นอะ <laughs> level up ซะละนะฮะ เล่นแป๊บเดียวเอง ได้กระดองเต่ามา เสร็จแล้วเขาจะพามาอัพ skill นะ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะมีแบ่งตาม สายตามธาตุนะครับ ก็มันอยู่ที่ตัวละครหลักเราเลือกอะไร เออ ถ้าเป็น Paladin ก็แสงเนาะ ถ้าเป็นไล่มาตามธาตุนะครับ แล้วมันจะบังคับให้เราอัพ นะ ซึ่งจริงๆก็อัพอัพไปเถอะ นะเราอัพพอเราอัพ skill เสร็จปุ๊บ มันจะเหมือนกับเป็นแต้มอะแต้มของสาย skill เมื่อเราอัพถึงห้าสิบ สิบห้าเนี่ยตามตามเลขเนี่ยนะครับ สูงสุดห้าสิบ เมื่อเราอัพแต้ม skill ถึงห้าสิบเราก็จะเปิด skill นะทุก skill เลยนั่นเอง อย่างตอนนี้เราก็เปิด skill อ่า skill นี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมตกลงเพื่อที่จะเรียนด้วยแล้วก็ลากมาใส่โชว์แค่นี้เอง เพราะนั้นก็ต้องดูว่า skill ของของเราเป็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวมันสอน นะ อ่า อันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญอะไร อันนี้เขาบอกว่าเลื่อนสี่อันนะครับ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า อ่า อันนี้คืออย่าง skill ของเราเนี่ยจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราทำลายผลึกหรือ rune เนี่ยไปตามจำนวนที่กำหนดอย่าง skill แรกของธาตุน้ำเนี่ยหรือ mage เนี่ย ก็จะแค่ทำลายธาตุน้ำสามอันเท่านั้นเอง ถ้าเป็น Paladin ก็ทำลายธาตุแสงสามอันนะครับแล้ว skill บาง skill ก็จะมีให้เลือกอาณาเขตอย่างนี้คือเป็นการโจมตีนะฮะ ก็เลือกการ์ดเลือกอะไรได้นะครับ อืม แค่นี้เองนะ ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอะไร นี่ ผมขี้เกียจมากดใช้ skill ผมเลือกเป็นไปได้อะถ้าเลือกดาบได้เลือกดาบซะ มันจะเป็นการสั่งให้ตัวละครหลักโจมตีโดยตรงนะมันจะไม่ได้ตีผ่านโดนการ์ดนะฮะในอย่างกับยูกินะ ตีตีโดยตรงนะ
知識は
เรียบร้อยอ๋ออ๋อโอเค เรียบร้อยละ เห็นมันเลขสามลืมดูเป็นเลขลบสามนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับ การเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่หลังๆนี่จะรู้สึก เฮ้ยทำไมคอมมันโกงอย่างวะ เลื่อน rune ทีนึง โอ้โห เดี๋ยว combo เป็นสิบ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 เลย เดี๋ยวจะมีความรู้สึกนี้นะ เมื่อเลเวลสูงขึ้น เราเลื่อนแม่งทำลายอันเดียวของของ bot ของคู่ต่อสู้นี่แม่งทำลายกัน combo ตูมตามตูมตามเลย
魔法は
อ่า
光をくれ。
เอาละ อันนี้ก็สอนก็ไม่มีอะไรนะ เป็นเรื่องของอ่า skill เพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังโผล่มาอยู่เลย ล็อกทำไมอย่างนี้นะฮะ ต้องเอาออกก่อน เอาออกไม่ได้นะ อันนี้อะไร skill อะไรวะ เฮ้ย นี่เติมเลือดเหรอเนี่ย อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เติมเลือดนะ เสก อ่า เสก อ่าศัตรูหรือ monster อ่า เรียกว่าเสกการ์ดมาดีกว่านะครับ เราก็ลงการ์ดได้สี่ใบ นะ เรียกว่าเสกการ์ดมาดีกว่า ก็เป็นการ์ดธาตุน้ำ ก็คือจริงๆตัวละคร ทุกตัวก็มีเสกเหมือนกันแหละ อย่างผมเล่นตัวพาลาดินก็จะเสกนกมา นะฮะ ก็เป็นธาตุไฟนะยิงใส่ ยิงใส่ เอ็น พี ซี หลักโดยตรงนะฮะ ยิงทะลุ defense
知識は力。
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะ ยัง อ๋อ เรียบร้อยละ <laughs> นะครับ เพราะนั้นก็อยู่ที่การเลือก rune แล้วก็ดวงของเราด้วยนะ เอาล่ะ นี่ก็คือหน้าจอหลักนะครับ จริงๆ เดี๋ยวเมนูมันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่อันนี้เขาพาให้ไป quest ก่อน quest เนี่ยก็เหมือนกับเป็นระบบ achievement อ่ะ ก็คือเราผ่าน quest ผ่านนู่นผ่านนั่นผ่านนี่ก็จะมารับของได้นะฮะ อันนี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหาอะไรไงเนี่ยทำไมค้างหน้านี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดฉากเอา อ่ะ มาแล้วนะ อันนี้ก็รับของได้ นี่ ก็ได้ได้ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ พี ได้อะไรมา อันนี้ก็บอกว่าอ่าไออย่างนี้คือรับไม่ได้นะครับ ก็คือต้องผ่านตามเงื่อนไขก่อน แล้วมันจะมีแบบ quest ทั่วไปด้วย อันนี้น่าจะเป็น quest ประจำวันมั้ง ก็เป็นเกี่ยวกับการลงโคลอสเซียมนะครับ เป็นหลัก อ่า เรื่องของการอัพเกรดอัพอัพกงอัพเกรดการ์ด ซึ่งซึ่งตอนนี้เมนูการยังไม่เปิดนะครับ แต่เมนูโผล่ขึ้นมาแล้ว เมนูอุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ก็ รู้สึกว่าจะไม่มีเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีกระเป๋าที่เก็บอุปกรณ์เหมือนกับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะถูกล็อกไว้เลยว่ามีสามอันเท่านั้นก็คือเครื่องป้องกันเครื่องอาอาวุธแล้วก็ อีกอันหนึ่งเรียกอะไรวะเครื่องประดับนะครับ จะถูกล็อกไว้นะ เราสามารถอัปเกรดได้ แล้วก็สามารถที่จะอัพอัพ rank อ่ะเหมือนอัพดาวให้มันดีขึ้นได้นะครับ ก็คือต้องหาวัตถุดิบให้ครบแบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยเอาตังค์ไม่พออัพไม่ได้ <laughs> นะเสร็จแล้วมันก็จะมีเหมือนกับช่องอ่ะเมื่อเราอัปเกรดสูงขึ้นปลดล็อกอะไรมากขึ้นมันก็จะมีช่องให้เราใส่ของเข้าไปได้ นะเรียกว่าหินเนี่ยหินเนี่ย อ่าเออนะครับ ก็จะมีอันนี้คืออัปเกรดนี่คือหิน อันสุดท้ายนี้ก็คือจะเป็น เอ่อผสมอ่ะเอามาผสมพวก เรียกว่าอะไรเดี๋ยวไอไอพวกเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบชั้นสูงที่ใช้ในการวิวัฒนาการอ่าพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> พวกเครื่องป้องกันพวกอาวุธเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นก็ พอเราสูงขึ้นเนี่ยอัปเกรดไปสูงขึ้นก็ต้องมาพึ่งไอหินพวกนี้นะซึ่งใช้ของบานตะไทยเลยเห็นไหม <laughs> เอาละมันพาไปเกิดเปิดคาชาปองก็เปิดไปนะครับ จะมี สาม แบบเท่านั้น normal rare แล้วก็ rare plus นะครับ ก็ใช้ หนึ่งพัน เหรียญนะ เปิดฟรี หนึ่ง ครั้งก็เปิดไป แล้วก็ใช้ หนึ่งร้อย เพชรสำหรับ rare นะครับ นี่ได้ตัวเดียวกับที่เราเสกเลยนี่หว่า แล้วก็ได้ สามร้อยสำหรับ rare plus นะครับ ใช้ สามร้อยสำหรับ rare plus แล้วก็จะมีอีกแถบหนึ่งคือเปิดทีละสิบนะ ก็ไม่ได้มีบอกว่าจะแถมอะไรนะฮะ อย่างอันนี้อันนี้น่าจะแถม service อ่าได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็น service ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แบบ legend ด้วย ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ อันนี้แค่เป็น rare plus แถมหนึ่งตัว อันนี้คือ legend แสดงว่าแสดงว่าถ้าจะลุ้นแบบ legend ก็คือ ก็คือระดับดีที่สุดอะก็ต้องมาที่นี่ อ่า ปิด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 ตอนนี้ไม่มีตังค์ฮะ ก็สำหรับ quest ก็สามารถทำได้สองอย่างคือกดที่ กดที่แผนที่มันก็จะเข้าสู่ quest หรือกดเมนูนี้ก็ได้ครับ มันจะพาเข้าไปถึงด่านที่เราเล่นล่าสุดเลย อ่า อันนี้ก็ถึงด่านสี่แล้ว ก็มันจะมีบอกครับว่าด่านนี้ drop อะไร มีมีโอกาสนะฮะ มีโอกาส drop อะไรนะครับ โอ้โห ดูหมา อ่า ไม่ใช่หมา หมาป่านะครับ wolf นะ หมาป่าถือดาบนะ sword wolf นะฮะ สุดยอดจริงๆ อ้าว เฮ้ย ไม่ได้กด battle สักที กดเลย
魔法は
เอาละ
光をくれます。
เนี่ย นี่คือการ์ดที่เราใส่ใน deck มันก็จะเกิดตั้งแต่แรกนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องเน้นทำลายธาตุอะไรวะ ธาตุเนี่ยเดินสังเกตเห็นไหมครับ ดูศัตรูเดี๋ยวครับ มันปุงปังปุงปังปุงปังเรานี่ไม่มีอ่ะ อ๋อโอ้โอเค เราได้เดินต่อนะฮะ เพราะว่าเราลูดสี่อันขึ้นไปนะฮะ อ่าต้องใช้เป็นธาตุน้ำเนาะ คือถ้าเราไม่เดินภายในหนึ่งนาทีจะจะจะข้าม turn นะฮะ มันไม่มี auto ให้นะครับ เอ้ย เราใช้ skill ได้แล้วไม่ใช้ได้ที อ่ะ เรียกเลย summon นะ summon นี่ เดี๋ยวยิงยิงเวทเข้าโดยตรงฮะ damage สามเจ็ด ตึง <laughs> อ่าเอาไงดี มันมีบอกเลยนะว่าควรควรที่จะเลื่อนตรงไหน เนี่ยซวยเลย เดี๋ยวศัตรูมันเลื่อนอันนี้เห็นไหมมันก็จะโจมตีเราเข้าโดยตรง อ่า เราไม่ค่อยดวงดีเท่าเท่ากับศัตรูหรอกศัตรูนี่ดวงโคตรดีเลยฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วนี่ก็เล่นแค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ยากอะไร ผมเล่นไปถึงเลเวลสิบสองแล้ว ก็รู้สึกว่าง่ายอยู่นะ แต่จะเซ็งตรงที่ศัตรูมัน combo เยอะเท่านั้นแหละ <laughs> เอาล่ะ เมื่อผ่านแต่ละด่านเนี่ย มันมีเมนูลัดอยู่ข้างล่างเลย คือประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้องกลับไปที่เมืองก็ได้ ก็คือสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ มีสี่เมนูนะฮะ มี skill อุปกรณ์การ์ด อ่ะ ซึ่งการ์ดนี่เมนูหลักยังไม่ได้เปิด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเปิด การ์ดก็คือเราจัด deck ได้สี่ใบ ก็คือพูดง่ายๆคือเริ่มการต่อสู้จะมี monster ตามการ์ดที่เรามีเนี่ยออกมาเลยตั้งแต่แรก ไม่ต้องรอ summon ของ skill นะฮะ ก็สามารถอัปเกรดการ์ดได้ วิวัฒนาการการ์ดได้ ขายการ์ดอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนเกม อาร์ พี จี อ่ะ เออ เหมือนกันนะครับ แนวเดียวกัน เอาละ อันนี้มันให้มาที่ quest ก็รับ quest กันต่อ ได้ตรงได้ตัง อี เอ็กซ์ พี กันกระจุยกระจายครับ อ่ะมันให้กลับมาที่ skill ก็กลับ อัพเลยนะนี่ดูดิเห็นไหม ถึงสิบห้า point แล้วครับเราก็ได้ skill ที่สามมาจริงๆดูรายละเอียดได้นะเนี่ยอะไรหนึ่ง turn ไม่รู้อ่านไม่ออกครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็เออลืมบอกเรื่องสายเห็นไหมครับก็มันจะตามอาชีพ อ่าตามตาม starter ที่เราเลือกมาแต่เราก็อัพข้ามสายได้นะอัพได้แต่ว่า แนะนำให้เล่นสายตัวเองอ่ะไปให้สุดก่อนนี่คือคำแนะนำนะฮะ อ่า ก็ เนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องของการสอน prologue ของเกมนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่เหลือกันดีกว่านะครับเพราะว่าการต่อสู้ก็เล่นให้ดูหลายรอบแล้วคงไม่มีปัญหาอะไร ฝั่งซ้ายบนนะก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัวละครตัวละคร อี เอ็กซ์ พี เงินเงิน cash Energy มีเท่าไหร่นะฮะ กดดูที่รูปได้ก็จะบอก stat พื้นฐานของตัวละครนะคือพูดง่ายคือบอก เกี่ยวกับตัวละครของเราอะอุปกรณ์เป็นไงโจมตีเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือ gift นะครับก็จะเป็นรหัสชวนเพื่อนนะครับใครไม่มีก็ใส่ใส่มาเหอะนะครับก็ใส่ที่ไหนใส่ข้างล่างนี้แหละนะครับแล้วก็กดปุ่มซ้ายนะครับ ถามว่าเอ้เราใส่โค้ดมันคือรหัสการชวนเพื่อนนั่นแหละนะครับใครที่ ไม่มีเพื่อนนะมาเล่นโดดๆเลยก็ใส่ของผมไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะแต่ผมไม่ได้เล่นนะบอกก่อนก็คือใครที่เล่นเนี่ยก็ขอรหัสของเพื่อนเนี่ยมาแลกกันดีกว่ามันได้ของทั้งสองสองฝ่ายอยู่แล้วแหละนะครับ อ่าอันนี้ก็ข่าวสารนะไม่มีอะไรนะส่วนอันนี้เป็นอ่า โปรเติมเงินครั้งแรกปะเนี่ย น่าจะใช่นะครับเนี่ยนี่เป็นโปรเติมเงินครั้งแรกนะครับ ก็ไปที่ shop มันมีเมนูลัดไปที่ shop ได้อะกดเลย <laughs> ก็โอ้โหดูราคาสิเอ้ยผมกดผิดเวแล้วตัดบัตรเครดิตผมมะเนี่ยไม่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 น่าน่าจะ cancel ได้นะ โอเคกลับมาแล้วครับผมไม่ไว้ใจมันนะเห็นมันค้างผิดปกติผมเลยออกเกมเข้าใหม่เลยเดี๋ยวแม่งไปตัดบัตรเครดิตผมซวยเลยนะ อ่ะก็เมื่อเข้ามาเกมอีกครั้งมันก็จะมีข่าวสารนะเนาะไม่ได้ต้องดูอะไรนะครับ อ่ะมาดูฝั่งขวาบนบ้างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เอา เอาเงิน cash เนี่ยไปแลก Energy นะห้าสิบเพชรต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ Energy นะครับเกมนี้ปุ่มตกลงอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะอย่ากดผิดนะครับ สำหรับเงินก็สิบเหรียญ เออไม่ใช่เด็ดสิบเงิน cash เด็ดจะได้ สองพัน ได้ สองพันนะ สองหมื่นหกพัน เอ้ยเออถูกแล้ว สองหมื่นหกพัน coin นะยิ่งดึกนี่ยิ่งเบลอนะฮะช่วงนี้ login bonus ครับก็ต้องมากด get ด้วยนะมันถึงจะได้นะครับ option เกมนี้เอ่อยกธงขาวคืออะไรวะ ไม่มีอะไรนะฮะนี่คือเสียงนะครับแล้วก็ help อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเมนูย้ายเครื่องไปไหนอะ เพราะมันไม่มี มันน่าจะอยู่ใน option นะ มั่วดูก่อนนี่ปะ ยังไม่ใช่เว้ยอ้าวชิมหายแล้วไม่รู้อยู่ไหนครับเดี๋ยวค่อยไปหากันทีหลังแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนกับติดต่อผู้พัฒนามันก็จะเข้าไปสู่เว็บของเกมนะฮะคือเมนูเนี้ยมันมีแทบจะทุก เขาเรียกว่าอะไรทุกเกมมือถือญี่ปุ่นเลยนะฮะขอขอกลับกัน คือมันมีแทบจะทุกทุกเกมเลย เป็นการติดต่อให้กับผู้พัฒนา ผมเคยติดต่อผู้พัฒนาเกมด้วย อ่าผมไม่ค่อยแม่นญี่ปุ่นเท่าไหร่ ผมเลยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไป เขาเขาก็ตอบนะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบส่งปุ๊บตอบปั๊บเขาก็ตอบแบบสามวันบ้างเจ็ดวันบ้างแล้วแต่เกม แต่คือเขาก็ตอบนะฮะเขาตอบตอบมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ ก็ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ใครที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ bye bye นะ มีปัญหาอะไรก็ต้องยอมรับสภาพครับ ก็ไม่เป็นภาษาเองอ่ะ มันก็ต้อง มันก็ต้องทำใจนะฮะ ก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มเติม ต่อมาเรื่องของ message นะ ก็จะเป็นแบบของเขิงรางวงรางวัลอะไรเนี่ยก็จะเด้งเอาที่นี่ อีเวนต์ตอนนี้ก็จะมีบอกครับ ช่วงนี้ก็ ทุกวันนะหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม อะไรเนี่ย dungeon อะไรเนี่ย น่าจะเป็น dungeon นะเนี่ย เออ แล้วก็มีของรางวัล อ๋อเพิ่ม energy หกสิบนะครับ ช่วงเที่ยงกับหกโมงก็ลบสองชั่วโมงนะ เวลาไทยก็คือสิบโมงกับเวลาสี่โมงเย็นนะ มารับ energy เพิ่มเติมได้ แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะยังไม่สุดท้ายมีทั้งสี่อัน อืม นี่เป็นวันนะเนี่ย อันนี้วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ จะมีอีเวนต์อ่าคืออีเวนต์อันนี้เป็น coin ก็คือพูดง่ายคือลง dungeon แล้วได้ตังค์เยอะนะครับ ส่วนนี้ก็สลับกันอังคาร อ่าอังคารพฤหัสเสาร์นะฮะ เอ้ยแล้ววันอาทิตย์ไปไหนวะ ไม่เห็นวะ <laughs> วันอาทิตย์ไม่ไม่ไม่เห็นนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นเพนกวิน ผมคิดว่าเพนกวินน่าจะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดได้อย่างดี นี่คือความคิดของผมนะ ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เพราะว่าผมได้การเพนกวินมาผมไปจัดใน deck อ่ะ โอ้โหโคตรอ่อนเลย อ่อนมากๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ shop อันเดิมกับเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ อันเดิมกับเมื่อกี้ที่ผมกดพลาดไปนะ ไม่รู้โดนตัดเงินในบัตรเครดิตยัง หรือข้ามคาจะปองมา อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ขอขอขอข้ามเลยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่เปิดปิดเมนู อันนี้คือ dungeon เนาะพูดไปแล้วเนาะ อ่ะ skill อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ มันพามาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าคาบันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดช่องเต็มก็ขายได้หรือจะ drop drop คือทิ้งไปเลยนะฮะ ไม่ได้ขาย นะฮะ quest อันนี้ก็ไปแล้วนะ มันแทบจะสอนหมดแล้วทุกอย่างนะครับ แต่ก็คือต้องจำนิดนึงแล้วกันนะ ต่อมาก็อุปกรณ์อุปกรณ์อัพกงอัปเกรดเหมือนกันนะเหมือนกัน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเล่นให้มันระบบการ์ดเปิดดีกว่า เดี๋ยวระบบการ์ดจะโผล่มาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเอ่อไปลุยต่อก่อน มันน่าจะเปิดเร็วๆนี้แหละ อืม ไปเลย battle สู้อีกสักครั้งอะ
魔法は
เออ
光をくれます。
นี่เลยโชคดีมาถึงได้ได้ไฟก่อนเลยไม่ให้ได้ดาบก่อนเลย เฮ้ยนี่ท่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง โอ้โห เหมือนก็ไปทำอะไรที่ศัตรูไม่รู้แต่ไม่ได้เป็นการโจมตีนะฮะ อืม มันทำดึง turn แต่ไม่เกิด damage อะไรสักอย่าง ผมก็อ่านไม่ออกทุกตัวนะ ต้องอาศัยเดาบ้าง Google Translate บ้าง summon มาเลย Summon ได้อีกอันหนึ่ง สี่สิบสองฮะ เริ่มแรงขึ้นตามเลเวลครับ เอ่อ ควรจะเป็นน้ำนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เขียวไปก็ได้ ก็เหมือนกับเสีย turn เปล่าอ่ะ เพราะเราไม่มีไง นี่ได้ละ เดี๋ยวยิงอีกทีหนึ่งตายละ summon มาเต็มเลย แต่ไม่ไม่ถูกเงื่อนไขในการโจมตีนะฮะ เหมือนกับมันไม่มีพลังโจมตีด้วยซ้ำนะ มันเลือดเยอะนะ แตกต่างกับไอผมที่ผมเล่นพาลาดินไง พาลาดินนี่คือเลือดจะแค่ยี่สิบห้ามั้งแล้ว แต่มีพลังโจมตีนะ มันก็จะช่วยตีด้วยนะครับ อ่ะ ผ่านอีกแล้ว อ่ะ ก็เอ่อ quest ก็ผ่านแล้ว ก็มารับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ อ๋อ แล้วก็นี่นี่การ์ดอยู่นี่นะครับ ถ้ายังไม่เปิดไม่เป็นไรดูตรงนี้ได้นะ ก็คือการ์ดเนี่ย อันนี้หน้าแรกอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น deck ของเรา อ่า เป็น deck ของเรา ก็ถ้าเกิดเรามีการ์ดมากกว่านี้มันจะโชว์อยู่ข้างล่างนะครับ อ่า อันต่อมาเป็นอัปเกรดนะครับ เกมนี้คือต้องวิธีการอัปเกรดคือต้องกดที่การ์ดก่อนนะ แล้วเลือกแบบนี้นะฮะ ผมตอนแรกผมก็ลากลากลากอยู่นั่นแหละทำไมแม่งไม่มาสักทีวะอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็คือลองกดดู อ้าวเออไม่ต้องกดตรงนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย กดอีกทีมันก็จะออก นี่เห็นไหม แล้วเวลาเอาการวัตถุดิบใส่กดปุ่มนี้ได้เลย มันจะหามาใส่ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเมื่อมั่นใจแล้วจะอัปเกรดก็กดปุ่มนี้ อ่า ก็ไม่ได้สาธิตให้ดูแต่อธิบายให้ฟังนะครับ ต่อมาเป็นการวิวัฒนาการ อันนี้ผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่มีตัวไหนเลเวลตันเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ test ไม่ได้ ต่อมาขายตรงๆนะ อันสุดท้ายก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ test นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร ก็เดี๋ยวติดตามในบทความกันละกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็น จี ที วี ดอท คอม นะฮะ ผมก็จะเขียนบทความเกมนี้ไว้ด้วยนะ จริงๆเขียนก่อนจะอัดคลิปแหละ แต่ว่าต้องรอเล่นไปไกลกว่านี้ให้มันมีข้อมูลเดี๋ยวเพิ่มเติมนะฮะ ไม่ก็เดี๋ยวผมทิ้งข้อความไว้นะว่าไอ้ส่วนนี้มันคืออะไรนะครับ ก็ทำเป็นป้ายข้อความแปะไว้ ต่อคาชาปองไปแล้วเนาะ อีกอันนึงอะไร อ๋อ อีกอันนึงคือเหมือนกับว่าเป็น มันเป็นเงื่อนไขอะในการที่เราจะต้อง ต้องหาโครงหาของหาอะไรสักอย่างมาให้ครบถึงจะมารับได้อะ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้เลย แต่มันมีตัวเทพๆเยอะเลยไง ก็ชาตินี้คงยังไม่ได้ง่ายๆ <laughs> นะโอเค นะ นี่ก็คือเรื่องของการ์ดนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อ เมื่อเลเวลสูงไปกว่านี้จะมีอะไรเปิดขึ้นอีกไหม เมื่อเกมผ่านไปจะมีระบบอะไรเปิดขึ้นมาอีก เอาเป็นว่าสำหรับการรีวิวของเราเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือการรีวิวแบบเบื้องต้นนะครับ แปลเมนูให้เสร็จนะครับ ก็จะให้ข้อมูลแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี นะฮะ แล้วก็ขอฝากเว็บของเราไว้ด้วยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท no เอ่อไม่ใช่ no ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็น จี ที วี นะครับ ดอท คอม นะ ก็จะมีบทความของเกมหลายอันนะ ซึ่ง ซึ่งบางอันไม่ได้พูดในคลิปจะมีอยู่ในนั้นด้วยนะ บางคนอาจจะไม่ได้สะดวกดูเป็นคลิปอ่ะก็ไปดูเป็นบทความได้นะครับ บางคนหาตำแหน่งของการแปลไม่เจอ เช่นผมแปลเมนูหาไม่เจอไปดูในบทความหาง่ายกว่านะครับ จะมีแปลไว้ทุกเมนู เอาล่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากอ่าเป็นพันธมิตรของเรานะอีกสองแฟนเพจก็คือ Mobile Game Caster Thailand และเกมมือถือญี่ปุ่นครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ